เทวดาทั้งสี่ธรณีอยู่พื้นมาคำซอยสู้เมื่อนี้ FC ทุกท่านทุกคนทุกดวงแก้วดวงใจอยู่ในประเทศไทยก็ดีต่างประเทศก็ดีจะประกอบธุรกิจอยู่ในน้ำในบกบนอากาศก็ดีในวันนี้ขอลอดท้องช้างบัวบานเป็นการเสริมดวงเสริมบารมีให้ FC และแฟนคลับทุกท่านทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครคุณพระจงรักษาเทวดาจงคุ้มครองพี่น้องถามหาเทวดาคิดถึงตลอดเวลาปลอดจากโรคจากภัยทั้งหลายปลอดจากโรคโควิดปลอดจากวงองค์บาทพยามารปลอดจากตระกูลอภัพ18ประการขอ FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขความสำราญจนเฒ่าจนแก่ตราบเฒ่าเข้าสู่พระนิพพานนับปัจจโยโหตุทุกท่านทุกคนด้วยเถิดพระเจ้าข้าสาธุ มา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 
นี่ครับคุณผู้ชม
มามามา วานเอ้ยขอลอดต้องสร้างบัวบานเสริมดวงเสริมบารมีให้แก่ FC แฟนคลับ
โอ
ท่านทุกค้ น อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเนอะนอนหลับไปได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเงินล้านทำมาค้าขึ้นร่ำรวย
เสมอบ่หัวง่า
โอ
เสมอเลยเนาะ
ให้ถูกทั้งห้วยให้รวยทั้งเงินอายุวันนังสุขังพลังเด้
สวยสวยสวย
ตัวไหนสูงกว่ามีบ่
อบัวบานเอ้ยมาเด้อเราต้องสร้าง
ตัวไหนสูงกว่า
บัวบาน <coughs> มา
สูงกว่าอยู่บ่
สาธุพุทธังปัตตมังปัตสังฆังปัตปัตทังปีสามครั้งไล่ปัตทังโรคาพยาธิทั้งหลายทั้งปวงปัตทังเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันก็ดีเคราะห์วันไก่เคลื่อนเคราะห์เดือนไก่หนีเคราะห์ปีไก่หายดับสูญหายตั้งแต่บัดนี้สาธุข้าพเจ้าขอเชิญคุณพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระหัสพระศุกร์พระเสาร์ทั้งราหูพระลัคนาสัตเทวาท่านจงเสด็จลงมารักษาอายุ FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนลอดท้องช้างบัวบานมีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนมีอายุยืนยาวนานประมาณ100 ปีเศษเวียนมาบรรจบครบรอบ12ราศีสิงห์กรกฎสิงห์กันดนพระจิตตนุมังกรนักว่า FC ทุกท่านทุกคนนอนหลับนอนตื่นขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้ก็ได้ไปต้องหลักต้องแกนต้องพี่หลักเราลงเคราะห์นอกเคราะห์ในเคราะห์ใดๆก็ดีขอให้อธิโศกเทโศกอสวัสดิ์ปัสวัสดิ์นิสวัสดิ์เคราะห์ดีภูเขาไว้เคราะห์ร้ายมีไปสู่ เรียมเขาพระสุเมนละกระสูนโมกระสูนพุทธกระสูนท่ากระสูนยะกระสูนสัพพะเคราะห์ทั้งหมดสูนไปด้วยนะโมพุทธายะพุทธังกัตเลนังธรรมังกัตเลนังสังฆังกัตเลนังปลูกไม้ไฟปลูกลูกไม้ไฟฝังทั้งกกได้แก่พระไพร่ทั้งปลายได้แก่พระธรณีสารอมกู้กู้นสิอัตกำลังอมทะเลทะเลสหายยะอมพุทโธพระเจ้าสั่งมาไอ้โกหะผีไพร่มือเบื้องซ้ายกูถือมีดลำง่ามือเบื้องขวากูถืองาสร้างน้ำปากกูขับมันตีนกูนี่ยันพระอาทิตย์สหับยังเล่งนั่งบุงบ้านให้ทุกข์ให้โศกให้โรคให้ไปทันทีทันได้
โอ
ให้ทุกข์ให้โศกให้โรคให้ภัยเสียงดังๆ
้
ให้มีโชคมีชัยอายุมั่นขวัญยืนตลอดไป สาธุกำลังสุขังพลัง
เออ
ครับ
โอเค อืม คุณตาครับ
ครับ
มีความเชื่อกันจั่งใดครับว่า การ
เอาควานช้างมา
ลอดท้องช้างนี่มีความเชื่อกันยังไง
เชื่อมันมาตั้งแต่โบราณบรมโบราณ
ครับ
แต่ก่อนลูกหลานเลี้ยงยากเอาไปลอดท้องช้าง
อืม
ลูกหลานแต่ก่อนมันเลี้ยงยากเอาไปลอดท้องช้างมันก็หาย เป็นโรคออดๆแอดแอดพุงโลหัวโตกุนรีบอะไรอย่างนี้คือให้ช้างช่วยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเพราะว่าช้างเลี้ยงง่ายกินง่ายอะไรอย่างนี้นะก็ให้ช้างนี่ช่วยเลี้ยงด้วย
อื ม อืม
ลูกหลานเลี้ยงยาก
อืม
บางทีมีผีสางคางไล่อะไรที่มาอยู่กับลูกกับหลาน
ครับ
มันสิงอยู่ก็กลัวช้างหนีออกไปื
อ
ทำให้ลูกหลานคนนั้น
ม
มีความสุขมีพลานามัยแข็งแรง
อืม
ก็มาแต่โบราณ โบราณก็จะมีการเอาน้ำมาล้าง งาช้าง
อ๋อครับ
ไปอาบล้างหูช้างให้ไปอาบ
อ๋อครับ
เขาเรียกว่าช้างเหยียบนาพญาเหยียบบ้าน ช้างมีมหาอำนาจมีอิทธิฤทธิ์
อืม
เป็นบุญเป็นบารมีช้างอยู่ที่ไหนช้างเหยียบนาพญาเหยียบบ้านเหมือนโบราณว่าล่ะ ช้างเนี่ยอยู่ตรงไหนตรงนั้นก็ร่มเย็นเป็นสุขเหมือนกับเมืองคริงคราชแรงแห้งถึง7
อืม
8 9 ปีไม่มีฝนมีฟ้าไปขอช้างจากเมืองศรีพี ช้างปัตยนเคนมาอยู่ที่เมืองคริงคราชก็ผลฟ้าชลทักตกทุกต้องตามฤดูกาลใครเจ็บใครได้ป่วยก็หาย
อื
เป็นอย่างนั้นครับเป็นเจ็บใครได้ป่วย
ม อืมเครื่องไหว้นี่มีอะไรบ้างนะครับ
ก็มีอะไรถ้ามีขันห้าก็ดีถ้าไม่มีขันห้าแล้วเอาเย็ดเอาหยอดไม้อะไรก็ได้มาสมุดนามตามตรงเรื่องว่านี่คือขันห้าแล้วก็มีเทียนมีธูป
ขันห้าเนาะครับ อ๋อ อ๋อครับคุณตา
นี่ เทียนธูปเป็นครูขึ้นครูให้เขา
อ๋อครับ
จะศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ถ้าเราทำไม่มีอะไรประกอบแล้วความศักดิ์สิทธิ์ไม่เกิดขึ้น
ส่วนใหญ่ช้างที่เราลอดท้องเนี่ยจำเป็นไหมต้องเป็นช้างตัวผู้ตัวเมียช้างท้องช้างงา
ไม่จำเป็นลดได้ทุกตัว
อ๋อ
ลดได้ทุก ตัวแต่ว่าบัวบานนะเขาเป็นช้างที่ว่าขวัญใจมหาชนคงจะมีบารมี
อื
อยู่ในตัวเขาเนี่ยละ
ม
ตัวเขาก็มีบารมีในตัวเขาแล้ว
อืม
ใครก็ยอมรับใครก็ยอมรับก็คือว่าเขาคงจะมีบุญ
อืม
ก็เลย เอาเป็นที่ตั้งทั้งใจทั้งจิตของเรา ที่พึ่ง
อืมขอบคุณครับ
ก็บางคนก็ สมมติว่า เขาตกงาน
ครับ
เขางานเขาไม่ดีเขาตกงานเขา โทรมาให้รถให้เขาก็ได้ทำงานดี บางคนก็ ค้าขายอะไรไม่สมหวังมาทำให้ก็รอดทองไปแล้วก็ดีขึ้นอะไร
อ๋อ
ในคำตอบของเขามา เราก็เลยเป็นคำเชื่อไปทุกวันทุกวันอะไรถ้าเราบูชาก็คงจะดี
อื ม
ถ้าเราไม่บูชา มันก็ไม่เกิดประโยชน์
อืมครับ
แล้วพอดี ตาก็มีอะไรที่จะประกอบ ในพิธีที่จะลอดท้องช้างมันจะลอดแบบทั่วไปนะ
ครับ
ลอดแบบว่าลอดไม่มีอะไรเลยลอดเฉยๆไม่รู้ว่า
อ๋อ ครับ
อะไรจะทำให้ FC หรือแฟนคลับที่รอดแล้วก็สบายใจบางทีคนมีทองมีอะไรมาลอดยังก็ไม่มีอะไรไม่มีคำพูดนะคือเขาไม่ได้สรรหาไม่ได้แสวงหานะ
ครับ
ก็เลยเหมือนกับยังไง แกงแล้วไม่ได้ใส่ชูรส
อืม
เนี่ยไม่ใช่รสดี
ใช่ๆๆใช่อย่างที่คุณตาว่า
ครับไม่ได้ใส่รสดี
อืม
ฉะนั้นผมก็ ค้นคว้าหาตำรับตำราหาชูรส หารสดีมาประกอบปรุงให้มัน เหมาะสมให้มันดีขึ้นให้มันกลมกลืนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
ครับ
ผมสอบถามอันหนึ่งหน่อยครับว่าครับ พิธี ไหว้ศาลประกรรมอะครับ
ไหว้กรรมนี่แหละผมเนี่ยพาไหว้ทุกวันไหว้อยู่ที่วัดป่าเจียง
<clears throat> ครับ มัน อืมครับ
ก็พาพี่น้องหมอช้างทั้งหลายทั้งปวงไหว้กัน เดี๋ยวก็มีงานเดี๋ยวก็มีงานก็ไปไหว้ไปเรื่อยๆไหว้กันตลอดทั้งปีทั้งชาติ
อ๋อ ความเชื่อเนี่ยเขาเชื่อว่ายังไงครับที่ไหว้ศาลประกำ
เชื่อยังไงก็ บางคนเนี่ย สอนอะไรอัตราจ้างเนี่ย 5-6 ปีแล้วไม่ได้บรรจุสักที
อืม
ก็มาขอพร
อืม
ปุ๊บ ก็ได้บรรจุหมายเลขที่หนึ่งไปทำงานแล้วเนี่ยลูกตาเมืองเนี่ยอยู่นี่
อ๋อ อ๋อ
ก็ถือเป็นลูกพ่อช้างไม่ช้างแต่ไม่เชื่อนะไม่เชื่อแล้วพอดีไม่เชื่อแล้วมัน
อ๋อ
ก็ไม่ได้สักที ไม่ได้บรรจุสักที6 ปีก็เลยตัดสินใจมาลองดู
โอ้ครับ
ได้เรียกทีหนึ่งก็เลยแล้วก็พอพอพวกกำนันพวกอนายก
อ๋อ
โทรมาให้ผมเนี่ยไปบนบานให้พอบนบานแล้วก็ พอเขาเลือกปั๊บเขาได้ปั๊บเขาก็ส่งเงินมาให้ผมก็เอาหัวหมูไปเส้นแทนเขาก็มาไม่ได้ตอนโควิด
โอ้ ครับ
มีหลายครับ
ครับขอบคุณครับ
อะไรครับ อ๋อถือสะพาน
อืมโอ
อ๋อถือสะพานถ่ายรูปให้เขาบัวบาน
้ โอ
ช่วยจับหน่อย้ อ้าว นี่ตะขอมโหทโรมหากโยคชะสีวโกมหัพโรนาโกนาคะยะจโยโหติสีวพุตโตคเชทโรคชะสิทธิภวันตุเตเอกทัตตะประมังโสนาคะพรณะภูสิโตกัมมะทโรกัมมะทโรกัมมะสิทธิภวันตุเตอมมะเหเหเหคัจจะ คัจจะ เหเหคัจจะ มา ฮะจับอีก <coughs> เฮเฮคัจฉะนะโมพุทธายะนะมะปะทะจะปะกะสะวะจะคะนะเมตินะตะพะสัตตุกะภะครุอาระกุสะชนะเจมนุษย์ธรรมรุสตรีสมณะพราหมณ์ทีเมตตาการุณังสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิวจังสิทธิเชยังสภะปะปังสภะสตุสภะลาพังพวันตุมิอายุวันนังสุขังพลังเชียงบัวบ้าน พุทธาพุทธเสกลงเลขลงยันเสกร่วมคาถาพันเสกร่วมคาถาหมื่นเสกร่วมคาถาแสนล้านโปรดปาสมโพธิปลุกเสกให้FC แฟนครับที่ได้ไปแล้วมีแต่ความสุขความเจริญเด้อเกี่ยวเงินเกี่ยวทองเข้าบ้านเข้าเรือนมีแต่ความสุขกายสุขใจร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกภพทุกชาติเด้อนอนรับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนเงินล้านไอ้ธรรมะค้าขึ้นในร่ำรวยทุกทั้งหวยรวยทั้งเบอร์อายุวันนังสุขังพลังเสียงบัวบานเสียงเสียง น่าจ้า
โอ้สาธุครับ
โชคดีมีใจอายุวันนังสุขังพลัง
โอ้
ครับ
โอ้เชื่อในพิธีกรรมครับคุณผู้ชม
ครับมันก็ ประกอบหลายๆอย่าง
ครับ
<coughs> คนอื่นจะทำเหมือนก็ ทำแล้วมันไม่ติด
อื
ทำแล้วมันไม่ติด
มครับ
เหมือนคนร้องเพลงมันแต่งเพลงเราอยากจะแต่งยุมันแต่งไม่ได้มันไปไม่ได้
ครับ ครับ
ได้ยุ3 คำ 4 คำมันก็จบแล้วมันไปไม่ได้
<laughs> อืม
ไอ้นี่ก็เหมือนกัน ก็เหมือนกัน
อืม
ฉะนั้น เราอยู่จุดนี้แล้วต้องแสวงหาต้องสรรหา อะไรที่มันเป็นมงคลอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับคนทั้งหลายทั้งปวงที่เขา ให้เราประกอบพิธีแล้วให้มัน มี <coughs> ดีกรีมีดีกรี
อืม ครับ
ครับฉะนั้นเมื่อกับทุกวันนี้ เป็นโยมเป็นคนธรรมดาแต่ว่างานออกไปทุกวัน
อืม
นี่เมื่อวานนี้ก็หลวงพ่อมาจากโน้นสำโรงทาบนะ
ครับ
มาเชิญให้ไป เชิญพระเวทให้ที่
โอ
สำโรง้ทาบ ก็วันที่25แล้วก็ที่บ้านดงแก้ว
โอ
วัน้ที่26แล้วบางกะโพอะไรมัน
อืม
สารพัดงาน
อ๋อ มีงานตลอดนะครับ
ตั้งแต่แต่งงานตั้งแต่บวชตั้งแต่
อืม ครับ
สารพัดงานขึ้นบ้านอะไรสารพัด
คุณตาเนี่ยไปเป็นหมอสูตรด้วยใช่ไหมครับ
เป็น
อ๋อ ครับผมครับผม
หมอสูตรสูตรขวัญช้าง
ครับ
สูตรขวัญแต่งงานสูตรขวัญบวชนาคสูตรขวัญ ข้าว สูตรขวัญช้างแล้วก็สูตรขวัญ
อืม
ยกบ้านอะไรสารพัดสารเพอะไรแต่เขาจะใช้
โอ้ครับ
ตั้งศาลเจ้าศาลเจ้าใครไม่เชิญแล้วทำให้เขาได้
อืม
สรรหาแสวงหา ถ้าไม่แสวงหาเพื่อเขามาหาเราปุ๊บไม่มีอะไรจะประกอบพิธีให้เขา มันยังไงล่ะมัน เหมือนกับว่าลอยถอย ไม่เอาใจใส่ ไม่เอาใจใส่เพราะฉะนั้น
อืม
เหมือนกับนักมวยล่ะ
ครับ
ถ้าเราไม่ฟิตไม่ซ้อมไม่หา เทคนิค เขาเอาไปให้ต่อยแล้วมันต่อยไม่คือใครก็จะ ให้ไปต่อยทำไมเสียเงินเสียเดิมพันเขา
อืม
ฉันได้ก็ฉันนั้น
ครับ ขอบคุณครับ